สบายดีพี่น้อง สบายดีวันอาทิตย์นะคะ นับวันแล้วค่ะกินข้าวได้พี่น้องเอ้ย
นับวันถอยหลังใกล้จะได้กลับแล้ว
แกงปลาหลาดปลาหลาดคือปลาโหลดบ่
ประหลาด
ปิ้งไก่ตลาดพี่น้องแล้วก็แกงเส้นนั่นแหละ
เอื้อยของปลาโรด
เอ้ยของปลาโหลด
ตัวสองแขนสองตัวละแสนหนึ่งตัวละแสนนะ
จักโตเลย
มึงไปปักซองกับใครนะ
ไปคนเดียวกูมามืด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 หกโมงครึ่ง
งมคำงมมืดอีก
ไปถึงตลาดก็สปีดดีเป็น
มึงอย่าไปโมหัวผู้เดียวเลยเด้อสะคอน
รถมันเยอะนะ
มากินมานั่ง
ยังใส่ไข่ปรุงแล้วมากินนี่นะแม่
เอออยู่ในตู้เย็นนะ
ไปเอามาลูกปะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อีกวันหนึ่งก็ได้กลับบ้านแล้ว
ดีใจไหมน้ำ เย่จะได้กลับบ้านแล้ว
มันดีใจ
บ่เกี่ยวข่าวแล้วนะยังบ่ทันปงพานบ่
มึงเฮาปงแล้วนะเฮา
ฮะ
ปงแล้ว
รวมเบิดเอานะ
มันซ้ำทงเฮานี่แหล้ว
อืม
มันก็บอกเตือนบอกเกี่ยวแล้ว
เอา
หน้าเขาเองเลยหน้าไผหน้ามันกับปงไผปงมัน
อืมให้เขาไปปงผุ่นบ่
อืม เอาข้าวลูกมานะ
มื่นบ่จังปงอัน เขาจะมาจกน้อง
มันสิมาซั่วเลยบ่นี่นะมันต้องมาได้บ่แม่นว่าโกงแล้วก็สิว่าหลุดมาบ่ได้อีก
เออถามมันมื่นถามมันก่อน มาบอก
บ่ได้ได้ไปปรุงฮาวานผัด
แต่มันรับปากว่ามันน่าจะมา
เว้าแล้วว่าสิมามื้อนั้นมื้อนี้บ่ได้เด้คันว่ามื้ออื่นก็คือมื้ออื่นมื้อฮื้อคือมื้อฮื้อ
อ๋ออ่ะกว่างของบัตรบัน
ไปนั่งลูก
สวัสดีตอน
ใส่นมนั่งลง
เช้าท่านผู้ชม เยื่อยลงไปเกี่ยวข้าวแต่เช้า
น้องน้ำเถอะมาทางนี้ลูกก็จิบข้าวไปให้น้องมินด้วย
ไข่เอามากินข้าวเดียวทำไม
ไปสิไปปักสองนะสิไปเห็นยังอีก
มีเงินจากล้านฮะ
ขอดูหน่อย
มีเงินกี่ล้านจ๊ะ
หน่อยขอ
ผู้หมกเทนแห่งกำมังถามอยู่เลย
แนมเบิงข่อย
บ่ายจะกินหมูกระทะมันไหนบ่ายจะกินหมูกระทะมันไหน
ไม่กินให้ไปกลับไปกินมิชลินเลย ดีใจมากจะได้กลับแล้ว กินอะไรไม่เมน กินหยังกินไข่กินไก่
เดี๋ยวกันแล้วมั่งเดินนิดเดียวมันไม่ได้เกี่ยวเขานะ
กินเส้น
อืมแล้วของหนึ่ง
อีดำนี่มันกระโพดกระโพดได้อีดำนี่ให้ไปสั่งสำปอก
เอา
มาจากตลาดพยังหมความผาความหัวอยู่ก็แล้วว่าสิตาย
หาย
พอบอกเทน
เอา
มันแล้วมาถือเกียร์แล้วบ่สกีกับเขาในเจดำเนาะ
อืมฟื้นคืนชีพ
คืนคืนชีพน้องน้ำยังไม่หายไอบ่น้ำ
เป็นหวัดเป็นไข้
ไป
ถามมันโลดมื้ออื่นตอนอั่นตอนแลงมื้ออื่นนี่มันสิมาชั่วหรือบ่หรือแนวใดบ่แล้วเพราะว่ารถนั่นนั่นนี่อีกเดะแต่งคันอยู่เทิงแล้วลงมาปลงผวานปลงผวานแล้ว แต่งคันบอกอีพ่ออีแม่อยู่ลุ่มอีกผู้เฒ่าแม่เฒ่าบอกบ่แล้วแหละเราว่าข้างๆบ่อนเขาอยู่ซ้ำ
กินด้วยสิ
ลักหัวนี่เอาลักใหม่กับมันลักปูนอะไรสิ่งอยู่กวนเนาะ
น้องน้ำเถอะมาลูกเถอะมานั่งตรงนี้เถอะมา
โอเคไปใส่ปะ
พูดมันก็แบบเทา
อ้าวก็ยังแบบมาแต่ตลาดเพิ่นยังห่มผ้ากวมหัวก็เลยเพิ่นอยากตาย
เอา
ลักใหม่กับประหยัด
เจ้าของเอาเองอะนกมืออื่นสิบปุกนอนโลดเหรอ
บ่มันบ่เป็นอันนี้ดอก มาเพิ่นยังง่วนอยู่ยังอยู่รักเก่าหัว
ประแดกเซโน่ปะเนี่ย
ไปแดกอีแม่นั่นแหละ
บายดีปะลุง
ไหน
ไปแดกชิโนทะละตักซ้ำ
สวัสดีปะลุงเดี๋ยวเนาะ
นี่เลยมันคุมตังบ่แม่นบ่
มันตั้งขึ้นมาเลย
ไปใช้ ไปใช้อย่าเลย
กินน้ำ
มาแม่กินน้ำเด้อ
โอ้
บอกเรียกกันอย่างเงี้ย
น้อยเอาโอซีมาให้กูในเรื่องหน่อยนั่นตู้เย็นเนาะ
ก่อนมันสิก่อนมันจะเสีย
อืมเอาเรื่องเอาผู้เดียว
มีคนถามหาโอซีในตู้เย็นด้วยได้ยิน
เอาผู้เดียวบอก
ได้ยินเสียงแว่วๆใครถามโอซีในตู้เย็น
อืมตั้งแต่เมื่อวานเลยว่าเป็นของบาป
น้องชายของอายุ
นะคะอื้ออื้ออันนี้ก็ได้
อย่าหากไปหนังเขาบักอ้วนคือกันเขาข้อไก่นี่หักสนั่น
แอมมันจีนั่นใส่ไก่มือนะเฮ้ย
สะอาด
อืม
ใส่ไก่มือนะ
บวชนะ
สะอาดคัก
ว่าจะซื้อหมูมาสองโลเห็ดหมูอันอันน่ะกินวะ
เอาเห็นหมูจุ่มกิน
ผัดเบิดซะหมูก่อนนะบ่ทันเขาได้แต่หูหมูมา
ซื้อสิ่นอยู่ตลาดกูเป็นยังมาให้สุ่มเพียบอยู่นี่
โอ้ยบอกเลยซินตลาดเฮ้ยขี้เดียดเด้ยันงัวพันนะ
บ่มี
ยันงัวโซ่
อืมทำบางมาจอยมันยังนะเฮ้ย
ก็มันก็สิแซ่บกว่าสุรินทร์นี่ดอกสิก็ได้ซื้อมาแล้วแหละจักโลเด็กน้อย
ยันบ่มีพยาบ่ซื้อดีกว่า
ยันบ่มีไปกินนำสิเด็กน้อยมันกินบ่เป็น
มันเคยแล้ว
อืม
เทนระหว่างกินที่บ้านกับกินที่ร้านจะกินตรงไหน
เถิน
อืมอยู่ร้านเราข้างขับรถไป
เฮือนก็ขี้คร้านล้างจานล้างจานแล้วก็บ่กวาดขยะอีเอื้อยนะมึงเลิกตอนแลงกูสิสั่งสอนมึง
ไม่ใช่
ล้างจานแล้วก็บ่มีล้างลงน้ำนะคาบอยู่แถวข้างๆค่ะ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 บ่มีเฮ็ดตามนะมันบ่เถียงดอกมี
ไม่ได้แฝงซ้อนมันมาสิตอบมันนะ
ยังเม่น
แต่ค่ะ
อ่า
มันบอกค่ะ
เอ้ยเอ้ยมื้อเช้านี่ไปเอาข้าวมาให้อาแต่เช้าเด้อค่ะโหตอกลงให้หน้าบ่ได้ซ้ำตอนแนวสั่ง
มาชิม
ยินบ่เมื่อวานกะสั่งว่าเบียร์กระป๋องหนึงกับอิหยังน่ะสั่งมันน่ะสั่งสองอย่างนะนี่มันอย่างมามันถามเอาแล้วนะคุณอาเบิ่งดู พี่น้อง อัน FC บาบอที่จะฝากยามาให้เอื้อยกินน่ะนะบำรุงสมองนะฝากฝากมาด่วนเด้อค่ะ ก่อนที่บาบอยจะเปิดห้านขายของค่ะ เออ
ก็แล้วมาเก็ตมันจะยืมบ่
ตอนลูกค้าพิษบ่ได้นะ
อืม
ขาดทุน
อัน <laughs> มันก็สิลืมจดนะว่าไผเซ็นน่ะนะพี่น้อง กินข้าวเด้อค่ะไผมาขายของ
บ่หายไพ่เซ็ตนะ
ไผมาขายหยังเด้อสู
มันจะกินนะมาหาไม่ไงเจียนไงอุ้ยก็กระเซ็น
ต้องยอมรับตรงนี้ขายของอะเรื่องปกติของการลูกค้าเซ็นติดหนี้
คนเซ็นก็สิพวกใกล้ๆนี่แหละ ผู้อื่นมันบ่กล้าดอกบ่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 อันอย่ารับแรกนี่บ่มันงดงด งดเชื่อเบื่อทวงเขียนเดี๋ยวสิซื้อมาให้ดอก จ่ายสด ซื้อป้ายมาโลดจ่ายสดค่ะ มะกล้วยสามหวีลืมมาไปให้แม่มินมื้อเช้านี่กล้วยงาวสามหวีหกสิบห้าพันบักเอฟเลยอยู่สุรินทร์หวีละสี่สิบบาทนิดหน่อยค่ะ
อืม
อร่อยไหมน้องน้ำน้องน้ำดีใจไหมลูกจะได้ไปสุรินทร์ดีใจไหมคะ
ถูกใจจ้า
ดีใจไหม
ดีใจมาก
ดีใจค่ะ
กำลังอ้วนขึ้นมาเพราะว่ามาเป็นไข้เป็นไอ
ดีใจจนพูดไม่ออก
หนาแรมลงอีกน้ำ
ยินดีด้วยนะน้ำจะได้กลับแล้ว
ยินดีด้วยนะคะ จะได้ไปหาพี่แกม
ห้าม ห้ามทักหาบ่าว ห้ามโทรหาบ่าว
มันมีจะกินก็กินเกลือไปเลย
สบายแบบว่า
บอกกล้าว่า
โอเคไหม
อืม หนูไม่กล้าค่ะ
อีน้ำน่ะสิกินเกลือนะนะก็บ่มีกล้าโทรหาไผดอก
จะเอาเท่าไหร่ บาทจะให้
เอาเท่าไหร่คะค่ารถกลับบ้าน
จะเอาเท่าไหร่ ไม่อยากได้
เอาเท่าไหร่
โอเค ขอบคุณมาก
ถามคนผิด
สบายแบบว่า
น้องน้ำจะเอาเท่าไหร่ลูก
โอ้
บ่าวหมีถามว่าจะเอาเท่าไหร่หืมมันต้องถามบักสร้างตัวนี้น้ำมันเท่าไรกับบริอันนี้ดอกบ่ปาก
กลับมานะคะ
อดนะคะ งานช้างก็จะมาแล้ววันที่สิบเจ็ดเนี่ย
เจ็ดถึง
สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด
ประมาณข้างกับไห้เอื้อยที่เราจ้างไปส่งน้องเทียน
ขึ้นมา อิ่มแล้วบ่บ่าวหมีว่าจะเอากี่แสน ส่งค่ารถ
ประมาณพัน
อืม
แสนกีบเหรอ
ถามบ่มีไง
วันจันทร์วันศิล
หนึ่งแสนกีบเหรอ
มาอุ่นวันศิล
เอา
ยังไม่รู้จัก
น้องน้ำจะเอากี่บาทคะ ฮะ ไม่รู้
ช้างอ้วนเลย
ฮะก็ถามทำไมบะหมี่ถามหนู
เลย
หนูไม่เอา ดีมาก
อยากได้
อยู่เฉยอยู่เฉยอีหมี
ดีก็ไป
หมี
ไป
บอยแกมันจะกลับมาไหนอะวันอังคาร
ยังไม่บอก
กลับวันอังคารก็ไปถึง วันพุธก็ทำไปเรียนหนังสือ ออมไปเลยวันนั้นแหละ แต่สิไปยังมีนี่ปักซองนะไปซื้อซุปหมูหมูเน่านะ
มินนี่มันจะไปมันจะไปซื้อของ
ไหนละเงินมินนี่
น้ำเจ้า
เอา
เจ้ายังลุงมีสิเมื่อลุงพี่น้อยสิเมื่อบ้าน
แก้วหายไปแล้วเนี่ย
เอาล้างไว้สิลูก
เอาจะได้อะหึจะไปซื้อหยัง
มันจะไปซื้อขนมเดี๋ยว
เอา ที่ร้านมีเขียวก็มีขนม
เมียนบ้านเจ้าน่ะกินของกันยังแต่ละมื้อนะมีแนวกินแซ่บอยู่บ่คือว่าได้ยินข้อยได้ยินแม่เจ้าว่าว่าต้มไข่คุมื้อว่าซะบ่โอ้บ่ซอกบ่หาหยังเลยกินแต่ไข่นะอันคุณป้าใจะดีเจ้าจะซื้อไก่น้ำลุงบ่เห็นแม่จะถามว่าตัวเท่าใดอยู่ ให้คุณป้าให้คุณแม่ คุณป้าจะซื้อให้ติไก่จักสิบโต
เพิ่นสิซื้อบ่
จะได้เห็นมันถามว่าไก่ตัวเท่าใด250บ่
ถือสิไปเลี้ยงบ่ในวัด
มีมันเลี้ยงดอก
มันแคบ
และอนุทุ่งนาพายพุ่น
แต่สิขาดห้อยน้องไว้เลี้ยงข้างหน้า มันโล่งดีเลย
ปั่นต่อทำบะหมี่จะไม่บอก
อีกสองวันก็ได้กลับสุรินทร์แล้วพี่น้อง อีกวัน
โยโยโย่
โอ้ดีใจ
อะไร
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่
ดีใจที่จะไปกลับไปอดไปหิว
ไปอดไปอยากค่ะ
ไม่
ไปเซ็นของกิน
เซ็นของ
กลับไป